เธอน่ารัก
ยิ้มการค้ายิ้มการตลาดเห็นแววซุปตามาแล้ว น้องเกลประเดิมอีเวนต์แรกเต็มตัวก็ joy ไม่ไหว น่ารักแบบตัวลูกมากแจกยิ้มไม่หยุด เจ๊เกลของเราทำการบ้านมาดีจริงๆ ไม่มีงอแงมืออาชีพไปอีก ส่งยิ้มหวานตลอดงาน ส่งจุ๊บทำ mini heart โบกมือทักทายพี่ๆแฟนคลับไม่ตื่นคนเลยสักนิด สู้กล้องมากประหนึ่งเซเลบของเมืองไทยกันเลยทีเดียว
Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live, just like they would.
น้องเกลคือความน่ารักของโลกใบนี้ friendly เกินเบอร์ ตกหัวใจแฟนคลับเข้าด้อมไปเพียบ เห็นที่พรีเซนเตอร์ของเด็กต้องเข้ารัวๆแล้วล่ะค่ะ เพราะเจ๊เกลนั้นเต็มที่กับทุกช็อตเลย นอกจากจะเสิร์ฟความน่ารักแล้วน้องก็ยังจับไมค์เตรียมสัมด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ
เธอกับฉัน หวนพบคืนวันกลับมา
เป็น full team สี่แซบที่ว้าวุ่นขนาดย่อมๆเลย แต่ใดๆคือแม่ชมเลี้ยงลูกได้ดีมาก เราผู้ติดตามแม่มาตั้งแต่สมัยสาวๆจนแต่งงานมีลูกสามแล้ว ภูมิใจในตัวแม่สุดๆ
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดทุงเลย ถูกใจ
ตอนทำงานน้องเกลก็จริงจัง ตอนเล่นก็เต็มที่ดูปุกปิ๊กพลังงานล้นเหมือนใส่ถ่าน10ก้อน ช็อตถอดรองเท้าถอดถุงเท้ากระโดดลงบ้านบอลคือสมหวังเขาแล้วแหละ หน้าตาฟินมากลุยเต็มเหนียวไปเลย
ลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมาเร็ว
เห็นตัวเล็กๆเป็นเด็กผู้หญิงแต่เล่นกับพี่ๆผู้ชายได้อย่างสนุกสนาน น้องเกลสู้ชีวิตมาก ไม่ท้อไม่เจ็บไม่ร้องขนาดที่ป้าเจี๊ยบก็ดูจะเป็นห่วงเกลมากเช่นกัน แม้จะล้มลุกคลุกคลานน้องเกลก็ยังยิ้มแป้นลุกขึ้นมาเต้นโชว์พี่ๆได้อีก ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยลูก
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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 แอว
เสร็จงานได้ของขวัญเป็นตุ๊กตาน้องเกลก็รีบยกมือไหว้ทันทีมารยาทงามยืนหนึ่ง
Cause your love is so sweet, you are my everything. 첫날 밤에 단 꿈에 젖어.
แถมปิดท้ายด้วยการพบปะพี่ๆแฟนคลับ เจ๊เกลแฟนคลับเยอะมากนะ น้องยืนให้พี่ๆถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง เหมือนรู้ว่าตัวเองกำลังทำงานอยู่ feel ดาราท่านหนึ่งจริงๆเลยค่ะ
แฟนคลับนะ แฟนคลับเยอะนะ แฟนคลับเยอะนะ